สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้ชีวิต ให้มีความสุขนะครับ อย่าไป ใช้ชีวิตเหมือนถูกกักขัง เหมือน ต้นไม้ในกรงทองนี้ นะ จงหมุนหาแสวงหาความเป็นอิสระ หมุนซ้าย หมุนขวา หมุน หมุนหาวิธีทางที่ จะหลุด เพื่อออกมาสู่อิสระ อิสระนั้นเราสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ เราก็สามารถ จัดอะไรได้ตามใจชอบ แน่นอนวันนี้แล้ว ผมก็ไม่มีอะไรมาฝากหรอก แต่สิ่งที่ผมจะมาฝากเพื่อนๆคือ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนั้น แน่นอนมันคือหลักวิทยาศาสตร์ ในกระดาษใบนี้ นี่ครับ มาแล้วเลขเด็ด ใครไม่ดูถือว่าพลาดอย่างแรง ชม ชัดพอไหมเพื่อนๆนะ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีอะไรก็ขายให้หมดนะ การลงทุนคือความเสี่ยงนะ ทุกความเสี่ยงมันก็ต้องมีได้มีเสีย พอหอมปากหอมคอครับเพื่อนๆ คิดมาก ชีวิตต้องสู้สลามสู้ชีวิตสลามนะครับไม่ใช่ฉลาม สำหรับวันนี้แล้วผม Bank Riverkok ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ผมก็ขอตัวไปหาลอตเตอรี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง แล้วท่านจะจดจำชื่อผมไป Bank Riverkok บนมีล่างมีโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ